ราหูอมจันทร์จากความเชื่อสู่ความภาคภูมิใจผ่านชุดประจำชาติมิสแกรนด์อินเตอร์ ยี่สิบสี่ จากความเชื่อสู่ความภาคภูมิใจเก่ง พิสิทธิ์สมเอกพัชราพันธ์เจ้าของห้องเสื้อพลางกูลเล่าที่มาชุดราหูอมจันทร์ ให้หลินมาลินชะอนันต์สวมใส่ในรอบชุดประจำชาติมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล สองพันยี่สิบสี่ ประเดิมรอบชุดประจำชาติอุ่นเครื่องก่อนถึงรอบลุ้นมงมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล สองพันยี่สิบสี่ ได้อย่างสมศักดิ์ศักดิ์ศรีตัวแทนสาวไทยสำหรับหลินมาลินชะอนันต์กับชุดมนตราจันทรคราสจากความเชื่อราหูอมจันทร์หรือจันทรุปราคาปรากฏการณ์ที่ดวงอาทิตย์โลกและดวงจันทร์โคจรมาอยู่ในระนาบเดียวกัน โดยที่มีโลกอยู่ตรงกลางผสานเรื่องราวแห่งตำนานอันลึกลับบนท้องนภา ถ่ายทอดจากความเชื่อเรื่องราหูอสูรผู้ทรงอำนาจตามตำนานไทยฮินดูปลอมตัวเป็นเทวดาเพื่อเข้าร่วมพิธีดื่มน้ำอมฤตเพื่อความเป็นอมตะ แต่กลับถูกเปิดโปงโดยพระอาทิตย์และพระจันทร์พระวิษณุจึงลงทัณฑ์ด้วยการใช้จักรศักดิ์ตัดร่างของราหูออกเป็นสองส่วนราหูโกรธแค้นพระจันทร์ และพระอาทิตย์เป็นอย่างมาก จึงคอยไล่กลืนกินทั้งสองดวงเกิดเป็นปรากฏการณ์จันทรคราสแต่ด้วยร่างของราหูที่เหลือเพียงครึ่งบนทำให้การกลืนทำได้เพียงชั่วคราว ท้ายที่สุดดวงจันทร์ยังคงกลับมาส่องแสงสว่างได้อยู่เสมอ นอกจากเรื่องราวอันน่าเกรงขามแล้วราหูยังเป็นเทพที่คนไทยจำนวนมากเคารพบูชาด้วยความเชื่อว่าท่านสามารถปัดเป่าทุกโศกกล่าวร้ายและนำพาความโชคดีมาสู่ชีวิตออกแบบและตัดเย็บโดย ห้องเสื้อพลางกูล อมรินทร์ออนไลน์สัมภาษณ์เก่ง พิสิทธิ์สมเอกพัชราพันธ์เจ้าของห้องเสื้อพลางกูลที่มีผลงานการันตีในการทำชุดประจำชาติสุดอลังการบนเวทีมิสแกรนด์มาแล้วหลายครั้ง แรงบันดาลใจทำชุดราหูอมจันทร์ความเชื่อที่สื่อสารผ่านชุดประจำชาติ เริ่มต้นจากความเชื่อความศรัทธาของตัวเราเลยค่ะที่เรานับถือท่านแล้วเราเองก็มีความคิดในการ transform ของชุดแปลงร่างในการอมจันทร์ขึ้นมาก็เลยอยากทำชุดนี้นำเสนอออกมาผ่านชุดประจำชาติค่ะ ย้อนไปก่อนหน้านี้ มีการประกวดของแกรนด์ไทยแลนด์ที่เป็นรอบชุดประจำจังหวัดแล้วชุดของเราได้เป็นชุดคัดเลือกเพื่อนำมาใช้ในการประกวดมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล สองพันยี่สิบสี่ ในรอบนี้ เบื้องต้นทางกองมิสแกรนด์เขาชอบในตอนแปลงร่างชุดตอนนำเสนอก็ได้เอาชุดจริงไปให้น้องใส่แล้ว transform ช่วงราหูอมจันทร์กันตรงนั้นเลย สำหรับตัวเก่งมองว่าก่อนที่กองเขาจะเลือกกองหน้าจะมองแล้วว่ามีความเหมาะสมกับตัวน้อง สิ่งแรกที่เก่งมองว่าอะไรที่เกี่ยวข้องกับตัวน้องน่าจะเป็นความเป็นพระจันทร์ค่ะความสว่างในตัวน้องที่มองเห็นซึ่งทางกองและนางงามเองก็ไม่ได้ขอแก้ไขหรือเพิ่มเติมอะไรเขาไว้ใจเราและทีมขอแค่ปรับชุดให้เข้ากับตัวน้องทำให้การเดินการนำเสนอของน้องมันง่ายขึ้น จุดเด่นจะเป็นการนำเสนอการ transform แปลงร่างช่วงของราหูอมจันทร์แล้วคลายที่เป็นภาพชัดเจนว่าตอนแรกเป็นพระจันทร์เสร็จแล้วก็กลายเป็นราหูพอราหูอมเสร็จก็มีการคลายออกมาเป็นพระจันทร์สวยงามเหมือนเดิม ถามว่าชุดนี้ทำยากไหมค่อนข้างยากค่ะเพราะว่ามันต้อง control น้ำหนักไม่งั้นน้องนางงามก็จะไม่สามารถก้มให้หัวราหูลงมาได้เลย ซึ่งเราลองผิดลองถูกหลายรอบมากค่ะกว่าจะได้สมบูรณ์อย่างที่เห็นใช้เวลากันเกือบสามเดือนเลยให้น้องนางงามลองแล้วมาแก้ในจุดที่ยังไม่ complete ทำไปแก้ไป โดยจุดท้าทายเลยเป็นเรื่องของน้ำหนักชุดที่ต้องให้ไปกับน้องได้กับส่วนของหัวราหูเลยค่ะที่แก้บ่อยเรื่องน้ำหนักเพราะมันมีในส่วนของโครงสร้างของหัวที่เป็นโครงเหล็กที่จะต้องเป็นตัวขับเคลื่อนให้เขาหงายขึ้นแล้วก็ก้มลงได้ด้วยพอมันมีในส่วนนี้มามันจะเพิ่มน้ำหนักให้กับนางงามแต่เราก็พยายามใช้ให้น้อยที่สุดในส่วนของโครงเหล็กเพื่อไม่ให้เป็นภาระนางงามมากเกินไปค่ะ น้ำหนักชุดรวมกว่าสิบ กิโลกรัม ถ้ารวมทั้งหมดรวมชุดหัวตัวราหูน่าจะประมาณ สิบถึงสอง กิโลกรัมได้ค่ะเฉพาะส่วนหัวอย่างเดียวก็ประมาณ เจ็ด กิโลกรัมได้ซึ่งวัสดุตรงส่วนนี้พื้นหลักเลยจะเป็นโฟมก่อน แล้วก็จะมีการแปะด้วยเปเปอร์มาเช่ให้หัวมีความแข็งแรงมากขึ้นตอนแปะด้วยเปเปอร์มาเช่เก่งแปะแค่รอบเดียวค่ะแต่เราจะต้องลงตัวสารเคลือบแข็งไปอีกทีหนึ่งเพื่อทำให้ส่วนหัวเป็นงานเสมือนจริงไม่ดูเป็นโฟมซึ่งเรามีการ present ที่ต้องใช้ความเร็วและความแรงในขณะที่ก้มหัวราหูลงถ้าเกิดเราไม่เคลือบให้มีความแข็งแรงมันก็จะเกิดการแตกหักได้ง่าย หลินมาลิน present ได้ตรงภาพที่คิดไว้ ชอบมากค่ะเพราะว่าน้องค่อนข้างตัวเล็กแต่ใจน้องใหญ่มากค่ะน้องสู้ๆทุกเวลาเลยแล้วน้องตั้งใจมากๆตอนที่เห็นน้องนำเสนอชุดบนเวทีแล้วเก่งรู้สึกประทับใจมากๆมันตรงกับที่เราคิดภาพไว้ในหัวเลยว่าอยากให้ออกมาเป็นแบบไหนน้องนางงามต้องนำเสนอยังไง ประทับใจการนำเสนอของน้องมากค่ะ feedback จากแฟนนางงามเป็นไงบ้าง ดีมากเลยพอน้องหลินขึ้นเวที present ชุดจบ inbox แตกมากค่ะ มีคนเข้ามาชมเยอะมากซึ่งผลลัพธ์มันเกินคาดมาก อย่างแฟนนางงามต่างชาติเองก็เห็นมาคอมเมนต์ตัวเก่งเองมองว่าราหูอมจันทร์เป็นความเชื่อระหว่างไทยกับฮินดูเนอะเก่งว่ามันกว้างนะคะสำหรับทั่วโลกต่างชาติเองก็ค่อนข้างรู้จักด้วยสำหรับราหูอมจันทร์เท่าที่เห็น feedback เห็นจากการ recap คือดีมากๆเลยภูมิใจมากค่ะ ถามว่าหวังไหมกับรางวัลชุดประจำชาติชุดนี้ก็ต้องยอมรับว่าหวังค่ะทำชุดครั้งไหนเราก็หวังว่าชุดของเราจะได้รางวัลมาเป็นกำลังใจให้ทำผลงานดีๆต่อไปเรื่อยๆอยู่แล้วค่ะ ประเทศอื่นเห็นผลงานถึงขั้นมาจ้างทำชุดประจำชาติ เก่งพิสิทธิ์สมเล่าว่าตั้งแต่ร้านเริ่มเป็นที่รู้จักมากขึ้นมีหลายประเทศติดต่อมาให้ทำชุดประจำชาติให้และปีนี้ก็เช่นกัน ปีนี้มีติดต่อมาสองประเทศค่ะมีอังกฤษกับแคเมรูนแต่พอเก่งได้รับโอกาสให้ทำชุดของตัวแทนประเทศไทยอย่างน้องหลินก็เลยไม่ได้รับของประเทศอื่นเลยขอปฏิเสธเขาไปหมดเลยสำหรับสองประเทศนั้นที่ติดต่อมาคือเขาติดต่อมาพร้อมกับมีแบบมาให้เราทำให้ แต่ว่าตอนนั้นเราเองค่อนข้างกดดันในการทำชุดให้กับตัวแทนประเทศไทยด้วยก็เลยไม่ได้รับทำเพราะอยากโฟกัสที่ชุดของตัวแทนไทยให้ดีที่สุด บวกกับระยะเวลาที่มีไม่ถึงเดือนจะต้องมีการซ้อมก่อนแล้วตัวชุดมีการปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมด้วยเพื่อให้เข้ากับน้องหลินที่สุดก็เลยไม่ได้รับของประเทศอื่นเลยแต่ถามว่าอนาคตจะมีไหมมันก็ทำได้ค่ะแต่ใจจริงเก่งอยากทำให้ตัวแทนประเทศไทยอยู่ดีค่ะเอาให้ดีที่สุดเต็มที่ที่สุดก่อน โอกาสได้ห้องเสื้อเห็นพลางกูลทำชุดราตรีให้นางงาม ชุดราตรีไม่ถนัดเลยค่ะ เพราะชุดราตรีเป็นชุดที่ต้องเสริมนางงามเวลาเดินออกมาต้องเสริมสีระมากๆทางร้านเรายังไม่ได้ถนัดทางด้านนั้นก็เลยไม่ได้ทำหลักๆทางร้านจะทำแค่ชุดประจำชาติเป็นหลักพื้นฐานที่ร้านจะเป็นพวกชุดแฟนซีชุดไทยอยู่แล้ว แล้วเราก็ได้ทำชุดประกวดกับมิสแกรนด์มาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด มันเลยกลายเป็นความถนัดความเชี่ยวชาญของเราในด้านงานชุดประจำชาติไปแล้วซะมากกว่าค่ะ ความสำเร็จของห้องเสื้อเล็กๆที่วันนี้คนรู้จักมากขึ้น ความสำเร็จข้อแรกเลยก็คือการทำงานที่เปิดกว้างมากขึ้นค่ะ คนเข้าหาเรามากขึ้นแล้วก็เป็นที่ยอมรับของลูกค้าและวงการทำงานในด้านออกแบบและเสื้อผ้ามากขึ้น มีลูกค้ามากขึ้นทำงานไหลลื่นกว่าเมื่อก่อนที่เรายังไม่เป็นที่รู้จักไม่มีชื่อเสียงในด้านนี้การได้รับการยอมรับมันทำให้การทำงานมันง่ายขึ้นมากค่ะ และเก่งโชคดีที่ได้ทีมงานที่ดีและเก่งกันทุกคน จะให้อดหลับอดนอนทำชุดกันยังไงทุกคนก็สู้ไม่เคยบ่นเลยโชคดีมากค่ะ เก่งไม่คิดเลยค่ะว่าจะพาร้านมาถึงจุดนี้ได้นึกถึงตอนปีแรกๆที่นั่งดูการประกวดแล้วมีความคิดว่าครั้งหนึ่งอยากทำชุดประจำชาติบ้างจัง แต่ก็ไม่คิดว่าวันนี้เราจะมาได้ถึงขนาดนี้ถ้าให้คะแนนตัวเองในเรื่องความพยายามก็ให้สิบเต็มสิบเลยค่ะให้คะแนนเต็มกับการสู้มาถึงขนาดนี้ค่ะเก่งพิสิทธิ์สมกล่าว สำหรับแฟนนางงามหากอยากเห็นชุดมนตราจันทรคราสได้รับรางวัลชุดประจำชาติสามารถเข้าไปร่วมโหวตและให้คะแนนชุดประจำชาติที่ชื่นชอบที่สุด ผ่านทาง Facebook Miss Grand International เพื่อคัดเลือก ยี่สิบ ชุดท้ายที่จะผ่านเข้ารอบสุดท้ายก่อนจะประกาศผลในค่ำคืนรอบตัดสินวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเก้านาฬิกา ณ เอ็ม จี Hall ชั้น หก ศูนย์การค้า บร บี เค เค พระรามเก้า ที่มา อมรินทร์ทีวี